โอ้พับ พับด้วยนี่ โอ้ไหลแล้ว โอ้ หมุนเลยครับคันนี้ ไปได้ไหมเนี่ย โอ้ ไปไม่ห่วงลูกเลย รอดได้ปะเนาะ อึ๊บ
ดีดหลังลูก
โอ้ ผ่าน อันนี้ผ่านสบายเลยครับ เอาครับมาอีกคันแล้ว ล็อกกี้คันนี้มาดูที่เข้าได้ไหมนี่ ซึบ ซึบ
ติดตามกันรุ่นนึงเลย
ผ่าน โทษครับเดี๋ยวมาชม ซีรีส์500ครับวิทยารังสี ส่งเข้าประกวด รอดได้ปะเนาะ อึ๊บ ผ่านได้สบายมาก โอ้เขาได้ดีครับสุดยอดสุดยอดเอามือขั้นนี้ครับบัดนี้ อ้าว FXZ 360โอ้คันนี้ตัวแรกนี่เคยทายแล้วครับยูหม้อขาวขาดนี่แห้งครับคันนี้ ไม่มีปัญหาครับผมเข้าได้สบายมาก เดี๋ยวมาเมืองคันนี้ครับ เขาได้ปะ โอ้ วุดวิดวุดวิด ดับ สบายผ่านครับผม โอ้ ฝีมือฝีมือ วัดมาดีมากเลย โอ้ หมุนเลยครับคันนี้ ไปได้ไหมเนี่ย โอ้ ไปไม่ห่วงลูกเลย โอ้ เด็กกล้าครับคันนี้ เขาได้บ่นี่ โอ้ ก็สูงเถอะ โอ้ พับ พับได้นี่ โอ้ ไหลแล้ว ผ่านได้ครับผม เด็กกล้าสุดหล่อ ทีมงานชลบุรี